อยากย้ายสายงานมาทำสาย Digital Marketing ต้องมี 9 ทักษะนี้ครับ จริงๆ วันนี้มีเพื่อนผมมาชอบถามบ่อยมากว่าแบบอยากย้ายสายงานมาทำด้าน Digital Marketing เนี่ยต้องทำอะไรบ้างนะครับ วันนี้ผมก็มีทักษะนะครับที่ผมอยากแนะนำเป็นการส่วนตัวเลยว่า ถ้าอยากแบบทำสายงานด้าน Digital Marketing ต้องมีทักษะอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับที่ Digital Marketing ต้องมีเนี่ยคือเรื่องของ Analytics Skill งาน Digital Marketing เนี่ยครับมันเหมือนกับงานวิศวกรเลยครับทุกๆวันเนี่ยผมต้องมานั่งคลุกคลีอยู่กับตัวเลขนับพันนับหมื่นตัวเลขเลยฮะต้องดูว่าตัวเลขเนี้ยมันสัมพันธ์กับตัวเลขนี้ยังไง ดังนั้นเนี่ย skill Analytics เนี่ยมันคือ skill ที่สำคัญที่สุดของสายงานนี้เลยครับ คุณจะไม่มีสิทธิ์กลัวตัวเลขคือใครเกลียดคณิตศาสตร์ใครเกลียดเลขตอนเด็กๆเนี่ยนะถ้าอยากมาทำสายงานเนี่ยต้องชอบซะไม่งั้นก็หนีไปนะครับหนีไป skill ที่2ครับก็คือเรื่องของ why skill นะครับ WHY skill ผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรนะ แต่ว่ามันเป็น skill เหมือนกับนักวิทยาศาสตร์อะคือคุณต้องมีการคิดสงสัยตลอดเวลาต้องเป็นแบบเหมือนเด็ก 5 ขวบอะที่ต้องถามแม่ว่าผมเกิดมาได้ยังไงครับทำไมดวงจันทร์ถึงโผล่มาตอนกลางคืน คุณต้องมีนิสัยเหมือนเด็ก 5 ขวบเลย เพราะว่า Digital Marketing ที่ดีเนี่ยต้องคอยตั้งคำถามเสมอทำไมมันถึงขายดี ขายดีเพราะอะไรทำไมลูกค้าซื้อทำไม ad นี้ลูกค้าซื้อทำไม ad นี้ลูกค้าไม่ซื้อ แล้วทำยังไงให้ลูกค้าซื้อเพิ่มขึ้นได้ คุณต้องคอยแบบหัดตั้งคำถามตลอดเวลา แล้วต้องหัดตั้งคำถามกับตัวเลขด้วยความยาก ต้องเอาทั้งแบบ analytics skill เนี่ยมาบวกกับ why skill แล้วก็ทั้งดูตัวเลขเป็นแล้วต้องตั้งคำถามเป็นนะครับ อันนี้คือเป็น2 skill หลักที่ผมให้ความสำคัญเลย skill ที่ 3 ก็คือ skill เรื่องของ Social Media Platform อันนี้ก็พลาดกันไม่ได้นะฮะ ก็คือ Social Media ที่คุณต้องเป็นในปัจจุบันก็ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Facebook Google TikTok Line Twitter นะครับ ซึ่งพวกนี้มันก็จะมี Certificate ของแต่ละแพลตฟอร์มนะครับ Facebook เขาก็จะมี Meta Blueprint เนาะ Google เขาก็จะมี Google Academy หรือว่า Skill Shop ของเขา ส่วน TikTok ก็จะมี TikTok Academy นะฮะ ผมแนะนำว่าถ้าคนอยากเรียนสายงานเนี่ย ก็ไปไล่สอบ Certificate ของแต่ละแพลตฟอร์มไว้เลยนะฮะ แล้วก็เอามาประดับ LinkedIn คุณหรือว่าประดับ portfolio คุณ คนที่เป็น HR นะครับหรือเป็น Recruiter เขาก็จะเห็นว่าคุณมีความขวนขวายที่จะเรียนรู้ แล้วก็พอจะมีbasic ด้าน Marketing แต่ละแพลตฟอร์มบ้างเขาก็จะเลือกคุณนะครับ skill ที่ 4 นะครับคือ Digital Marketing Tools นะครับไม่ว่าจะเป็นพวก HubSpot CRM ไอโปรแกรมรวมแชทต่างๆ หรือว่า Tools อย่าง Project Management ไม่ว่าจะเป็น ClickUp Asana Trello อะไรครับเป็น Tools นะครับที่สำคัญในทีม Digital Marketing ที่เขาจะใช้กันนะครับ skill ที่ 5 คือ Fundamental of Marketing นะครับก็คือเป็น skill พื้นฐานของด้าน Marketing เลยนะครับ ซึ่งผมก็มีคอร์สแนะนำที่จะให้ไปเรียนนะครับ ก็คือคอร์สของ Google นะครับเขาเรียกว่า Fundamental to Digital Marketing นะครับก็คือสามารถไปเรียนได้แล้วก็ฟรีด้วยนะฮะแล้วก็จะมี Certificate ของ Google ไปประดับพอร์ตได้ด้วยเหมือนกันนะครับ ซึ่งมันสำคัญนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยเรียนสาย Marketing มาเลยเนี่ยเขาจะสอนตั้งแต่ว่าแบบMarketing มันคืออะไร Digital Marketing คืออะไร แล้วมันมี framework ยังไง แล้วมันจะทำให้เรามีแบบเหมือนมีพื้นฐานที่แข็งแรง มีพื้นฐานที่แน่น เพื่อที่จะต่อยอดต่อไปได้นะครับ skill ที่ 6 นะครับก็คือเรื่องของการทำ content creating หรือว่าการที่คุณสามารถสร้างคอนเทนต์เองได้นะครับ เพราะว่า คอนเทนต์คือสื่ออย่างหนึ่งที่คุณต้องสื่อสารคุณค่าหรือ value ของสินค้าเนี่ยให้กับลูกค้าหรือว่าให้กับผู้รับสาร ดังนั้น skill เนี่ยไม่ว่าถ้าคุณไม่ใช่ TikToker อะหรือว่าคุณไม่ใช่คนที่แบบชอบโพสต์รูป Instagram อะคุณก็ต้องเริ่มฝึกนิสัยนั้นละคุณต้องหัดถ่ายวิดีโอให้เป็น แม้ว่าคุณจะไม่ได้ออกกล้องนะ แต่คุณก็ต้องไปถ่ายคนอื่น หรือว่ากำกับการถ่ายเพื่อให้ได้ result หรือว่าให้ได้ผลลัพธ์ตามที่ marketing ต้องการนะฮะเป็น skill ที่ Digital Marketing ทุกคนต้องทำเป็นเลยนะครับเรื่องการทำคอนเทนต์ skill ที่ 7 นะครับคือเรื่องของ video editing นะครับคือคุณไม่จำเป็นต้องแบบตัดต่อแบบ professional ใส่ซูเปอร์ใส่เอฟเฟกต์ได้อลังการนะครับ แต่ at least เนี่ยคุณต้องแบบตัดชนเป็นก็คือการใช้ CapCut การใช้ Premiere Pro เบื้องต้น ใช้ iMovie เบื้องต้นนะครับไม่ว่าจะเป็นตัดบนมือถือเบื้องต้นเองนะครับ คือเดี๋ยวนี้แอปเนี่ยถูกออกแบบมาให้ใช้งานโคตรง่าย ดังนั้น ถ้าใครอยากทำสายนี้เป็นเนี่ยคุณต้องลองไปฝึกดูนะฮะ skill ที่ 8 นะครับ คือ skill ที่คุณสามารถปรับตัวได้เข้ากับ Marketing Trend ได้ทัน ยกตัวอย่างเช่น Facebook Ad เมื่อก่อนเป็นยังไงบ้าง ใครเคย run ad ได้เก่งเมื่อก่อนนะครับ เดี๋ยวนี้คือล้มตายกันระเนระนาดนะฮะ เมื่อก่อนคือหลับตายิง ad ได้เนี่ยยอดก็พุ่งเป็นล้านปัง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 เลยเนาะตอนนี้คืออะไร ตอนนี้คือเดี้ยงนะครับ ad แพง ROAS ตกยิงกันโคตรยาก เพราะว่า User เนี่ยย้ายไปอย่างอื่นหมดเลย ย้ายไป TikTok ย้ายไป Twitter ย้ายไป Instagram แล้ว User มักจะไม่ค่อยซื้อจากแบรนด์เมื่อก่อนละ ไปซื้อจากแบบ UGC หรือว่าแบบไปซื้อจาก Influencer กันมากขึ้น ถูกไหมฮะ ดังนั้นเนี่ย skill ที่โคตรสำคัญเลยก็คือต้องปรับตัวให้เป็น ถ้าปรับตัวไม่เป็นก็ตายนะครับ ทักษะที่ 9 นะครับก็คือความถึกครับ เพราะว่า Marketing เนี่ย โดยเฉพาะ Digital Marketing เนี่ย สังเกตหรือยังมันเป็นล้านแพลตฟอร์มเลยตอนนี้ แล้วก็ต้องทำคอนเทนต์แบบมหาศาลอีก ต้องดู customer journey ลูกค้าอีก ต้องคิดเป็นอีก ต้องตั้งคำถามอีก ก็คือความถึกเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญมากๆ นอกจากต้องเก่ง ฉลาด ไว ต้องถึกด้วยครับ ดังนั้นเนี่ยครับ ใครสนใจที่ย้ายสายนะครับ ก็สู้ๆนะครับ และนี่ก็เป็น 9 ทักษะนะครับที่ผมอยากแนะนำให้ทุกท่านนะครับ ไปศึกษาก่อนที่เตรียมตัวที่จะมาทำสาย Digital Marketing นะครับสำหรับใครที่สนใจคอร์สด้าน Digital Marketing นอกจากที่เป็นคอร์สของ Google ที่ผมแนะนำไปแล้วนะครับ ทาง Eddu ก็มีคอร์สด้าน Digital Marketing นะครับ ก็ลองเข้าไปดูที่เว็บ eddu.org กันได้นะครับ และใครที่มีข้อสงสัยนะครับ อยากขอคำแนะนำผมนะครับ สอบถามกันทางคอมเมนต์ได้เลยครับ ว่าอยากให้ผมแนะนำเรื่องไหนเพิ่มเติมนะครับ ก็พิมพ์คอมเมนต์ได้เลยนะฮะ และใครที่ชอบวิดีโอนี้ก็กดไลค์แล้วก็อย่าลืม subscribe กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ